ดูเหมือนว่าพวกเราจะทำสำเร็จแล้วสินะ นี่ยังมีชีวิตอยู่ไหมยายแก่ จะไม่มีทางตายก่อนแกหรอกนะ ถ้างั้นก็อย่าเพิ่งตายซะละตาแก่ ไม่ได้เจอศัตรูที่น่ากลัวขนาดนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ปรมาจารย์การต่อสู้ เจ้าพวกนี้แข็งแกร่งไม่ใช่เรื่องเลยนะ ยังไงก็ตามท่านทั้งสองก็ชนะพวกมันมาแล้ว อะไรนะ หากพวกมันบุกมาที่โลกมนุษย์แล้วก็ จะต้องมีกี่ประเทศที่ถูกทำให้กลายเป็นนรก ข้าขอขอบคุณพวกท่านจากใจเลยละที่ช่วยโลกไว้จากจอมมาร เบลเซบัส สำหรับท่านทั้งสองที่กอบกู้โลกไว้ ข้าจะมอบพรให้กับพวกท่าน ท่านเทพธิดา พวกเราแค่ต้องการต่อสู้กับสิ่งที่แข็งแกร่งก็เท่านั้น เป็นเช่นนั้นค่ะ พวกเราก็แค่คู่ผัวเมียที่กระหายการต่อสู้ นั่นก็เป็นผลประโยชน์ของพวกเราด้วยที่ได้ทั้งความมั่งคั่งและชื่อเสียง พวกเราก็เลยตามหาศัตรูที่แข็งแกร่งมาเป็นคู่ต่อสู้ แต่ว่าดูเหมือนว่าพวกท่านจะไม่มีลูกศิษย์หรือบุตรและสินะ พวกท่านไม่ต้องการส่งต่อความสามารถให้กับคนรุ่นหลังหรอกหรอ ช่างน่าเศร้า แต่ว่า พอพวกเราไม่ใช่คนหนุ่มสาวแล้ว ที่จะสามารถสอนใครได้ ใช่ไหมยายแก่ ก็ตามนั้นละตาแก่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย นั่นเป็นเพราะว่าข้าได้มอบพรให้พวกท่านเป็นกรณีพิเศษยังไงล่ะ แบบนี้พวกท่านก็สามารถจะมีบุตรได้แล้วล่ะนะ ข้าได้ให้พวกท่านได้กลับมาเป็นหนุ่มสาวอีกครั้ง นั่นก็หมายความว่า ขอให้เป็นค่ำคืนที่เร่าร้อนนะ จะไม่เป็นอะไรงั้นหรอ หลังจากมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นนั้น พวกเขาทั้งสองได้ร่วมรักกันครั้งแรกในรอบ 30 ปี หลังจากช่วงเวลาแห่งความสุข ก็มีเด็กชายกำเนิดขึ้นมา ชื่อว่าหยวน 5 ปีต่อมา นี่ยิงออกมาสิ หยวน หยวนอายุ5 ขวบ ระเบิดพายุเปลวเพลิง ถึงเจ้าจะมีเวลามากถึง200วินาที เจ้าก็ยังไม่สามารถมีพลังพอทำลายล้างประเทศได้ ข้าบอกเจ้าไปแล้วดิ ปกติแล้วไม่มีใครทำแบบนี้ได้ตอนอายุเพียงแค่5 ขวบหรอกนะ ขอโทษครับ ผมไม่ควรจะทำมันอีกใช่ไหมครับ เอาเถอะ คงจะปกติเมื่อเจ้าอายุ7 ขวบแล้วนะ เจ้าเป็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างแน่นอน เมื่อถึงตอนนั้นผมก็คงทำแบบนั้นได้สินะครับ ถ้าเจ้าเอาใจใส่แล้วก็ เจ้าจะต้องเหมือนคนทั่วไปแน่ๆ นี่ตาแก่ เจ้าได้บอกหยวนเกี่ยวกับพลังของเขาแล้วหรือยัง เขาสามารถใช้เวทโบราณได้ด้วย เพียงวัยเพียงเท่านี้ ถ้าอีกไม่กี่ปีเราก็นับภาษาอะไรกับแค่การทำลายล้างประเทศ ด้วยพรสวรรค์ของเขาจะต้องถูกจดจำ ไว้ในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอน เฮ้อ เป็นเด็กที่ทำให้ประหลาดใจได้ตลอดเวลาจริงๆ สำหรับข้า เขาเองก็เหมือนกัน เกี่ยวกับวันนี้ เอาเลยหยวนทำตามที่ฉันสอนเธอสิ ใช่ แบบนั้นแหละ ครับคุณแม่ ถึงเธอจะอายุ4 ขวบแต่ก็สามารถทำได้ขนาดนี้เชียวหรอ เธอควรจะทำมันได้ตอนอายุ5 ขวบสิ ขอโทษด้วยครับ วันนี้พอเท่านี้ดีกว่า ดูเหมือนว่าเธอมีจักระและการปลดปล่อยพลังที่สุดยอด เริ่มจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วสินะ ครับ ผมถ่ายทอดพลังไปที่เส้นประสาท เพื่อควบคุมกล้ามเนื้อและการเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมครับ ใช่ แต่เจ้าสามารถนึกภาพการปลดปล่อยพลังมหาศาล และการใช้ไฟเพื่อเพิ่มกำลังได้ ต่อไปเธอจะลอยตัวขึ้นได้ เพิ่มความเร็วและการกระโดดเพื่อใช้ในการต่อสู้ นั่นคือขั้นสุดยอดของการปล่อยจักระ ยังไงก็เถอะ คนทั่วไปจะทำแบบนั้นได้ก็เมื่อเราอายุ6 ขวบแล้วนะ วันข้างหน้าเธอจะต้องทำได้แน่ๆหยวน จริงเหรอครับ ใช่แล้วจ้า เอาละฝึกเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่า ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะ ตอนนี้เขาพร้อมที่จะก้าวมาเป็นปรมาจารย์ด้านการต่อสู้ และสุดยอดผู้ใช้จักระได้แล้วอย่างแน่นอน เจ้าพวกนักผจญภัยขี้เมาในกิลด์จะไม่ใช่คู่มือของเขาเลยเหรอ จริงจังเกินไปหรือเปล่าล่ะ เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นเกินไปหน่อยนะ ข้าไม่อยากจะให้เขากลายเป็นคนอวดดี แต่ว่าพวกเราไม่สามารถจะรั้งเขาไว้ไปได้ตลอดหรอก แต่พวกเราก็ไม่ยอมปล่อยให้เด็กตัวแค่นี้ออกไปโลกภายนอกด้วยตัวคนเดียวได้หรอกนะ ข้าก็คิดแบบนั้นนั่นแหละ สำหรับเด็กที่ต้องมาอยู่กับคนแก่ที่น่าเบื่ออย่างพวกเรา พวกเราคงไม่มีทางเลือก นอกจากต้องดูแลเขาต่อไป เมื่อ11 ปีผ่านไป มาถึงแล้วสักที ไงไม่ได้เจอกันนานเลยนะหยวนคุง คุณอาบูสนี่เอง หยวนอายุ16 ปี เขาอยู่คนเดียวงั้นหรอ ท่านปรมาจารย์ด้านการต่อสู้หรออยู่ไหม ปรมาจารย์ด้านการต่อสู้ แย่แล้วหยวนคุงยังไม่รู้ความจริงนี่นะ พอมาคิดดูฉันจำได้ว่าพวกเขา ได้บอกให้ข้าเก็บความลับเอาไว้นี่ ฉันหมายถึงคุณแม่ของเธอนะ คุณพ่อออกไปล่าพวกกิ้งก่าส่วนคุณแม่ออกไปทำความสะอาดเพราะว่าที่นั่นมันสกปรกนะครับล่าพวกกิ้งก่าอย่างนั้นเหรอ แล้วทำความสะอาดสิ่งสกปรกเหรอ หรือว่าจะเป็นมังกรที่มาสร้างความหายนะแถวๆนี้ กิ้งก่างั้นเหรอคงไม่ใช่หรอกมั้ง แล้วเจ้าสิ่งสกปรกนั่นคืออะไรกันล่ะ หรือว่าเจ้าเป็นพวกกองกำลังแห่งความมืดที่รังบุกมาจากนรก ฉันคงคิดมากไปสินะสิ่งที่มาเจอนั่นก็แค่เรื่องบังเอิญละนะ หยวนพวกเรากลับมาแล้วว่าไงบูสไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะ หยวนเจ้าตัวใหญ่ที่ข้าจับได้วันนี้คือเนี้ยกิ้งก่ายังไงล่ะ ว้าวของโปรดของผมเลยล่ะ กิ้งก่ายังไงเหรอ เขาด้วย เหมือนกับที่จะคิดไว้ไม่ผิดเลยดินะ เหยียนคุง รู้ไหมว่าเนี่ยพวกนี้เป็นตัวยังไง รู้สิครับ ผมมักจะไปล่าอยู่เป็นประจำเลยละเจ้านั่นปล่อยไฟได้ราวๆ20 เมตรหรอมั้งเขาสามารถรู้ว่าพวกมันได้ด้วยหรอครับอายุเขาเพิ่ง76เดือนนะ เขาไปล่าพวกมันประจำเลยละ เราเล่นใช่ไหมครับเนี่ย คุณบูธเนี่ยมาทำอะไรที่นี่กันนะ ขอโทษทีนะทั้งที่นายเพิ่งจะมาถึงแท้ๆแต่ว่าช่วยประเมินความสามารถของเหยินหน่อยจะได้ไหม ผมหรอครับ ก็ได้อยู่หรอครับแต่ว่า กังวลอะไรอยู่ล่ะ พวกเราที่เป็นพ่อแม่ของเขา อาจจะประเมินลำเอียงก็ได้ก็เลย พวกเราอยากจะรู้ความเห็นจากคนภายนอกหน่อยนะ เรื่องความสามารถและความแข็งแกร่งของหยวน เออ ให้ผมประเมินเขาตอนนี้เลยงั้นหรอครับ ใช่ ข้าหวังพึ่งเจ้าอยู่นะ บูส เจ้าชายแห่งดินแดนนรก เจ้าชาย นี่หยวน ทักทายเขาหน่อยสิ หรือว่าเจ้าชายแห่งดินแดนนรก จะเป็นนามสกุลของคุณอาวุธสินะ งั้นไปกันเถอะครับคุณอาวุธ เจ้าชายแห่งดินแดนนรก ถึงจะให้ฉันมาตรวจสอบก็เถอะนะ นั่นมันเกิดอะไรกันนะ
Yeah. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's elastic. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah.